ความหมาย water birth หรือการคลอดบุตรในน้ำ เป็นการคลอดบุตรโดยวิธีธรรมชาติ เพียงแต่เปลี่ยนจากการคลอดบนเตียงคลอด เป็นลงไปคลอดบุตรในอ่างน้ำ ความเป็นมาการคลอดในน้ำหรือ water birth เกิดขึ้นในต่างประเทศ 30 กว่าปีมาแล้ว สำหรับคนแรกที่ทำการคลอดในน้ำ เป็นชาวรัสเซีย ชื่อ อิกอร์ ไซคอฟสกี้ เขาทำในปี 1960 โดยเขาได้ทำการคลอดในทะเล แต่คนที่ทำให้วงการคลอดในน้ำมีชื่อเสียงก็คือ หมอชาวฝรั่งเศสชื่อ ดร.มิเชล โอเดน แนวคิดของการคลอดบุตรในน้ำ การคลอดบุตรในน้ำไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้ทารกอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน ปกติในประเทศสหรัฐอเมริกา ให้อยู่ได้ไม่เกิน 10 วินาที แต่ในประเทศไทยให้อยู่ได้ 40-60 วินาที เมื่อทารกคลอดออกมา ทารกจะยังสามารถหายใจผ่านทางสายสะดือ ซึ่งเป็นเหมือนท่อออกซิเจน จึงทำให้ทารกสามารถหายใจแม้อยู่ในน้ำได้
Are you moving that in your thermos? You can do this. You got it. Got it. You got it. Come here. Come here.
What is it?
It's a girl.
วิธีการทำคลอดบุตรในน้ำ การทำคลอดบุตรในน้ำส่วนใหญ่จะเลือกใช้บริการของศูนย์หรือโรงพยาบาล ซึ่งจะให้คุณแม่ลงไปแช่ในอ่างจากุซชี่ที่มีอุณหภูมิ 32-37 องศาเซลเซียส น้ำที่นำมาใช้ในอ่างน้ำคลอดได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรคโดยรังสีอัลตราไวโอเลตที่สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้หมดและกำจัดเชื้อไวรัสบางชนิด ทำให้ทารกปลอดภัยจากการติดเชื้อในขณะอยู่ในน้ำ และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ข้อดีและข้อเสียของการทำคลอดบุตรในน้ำ ข้อดี มีความเสี่ยงต่ำกว่าการคลอดบุตรแบบธรรมดา ซึ่งน้ำจะช่วยลดความเจ็บปวดในขณะคลอด และทำให้แผลที่เกิดจากการคลอดหายเร็วกว่าการคลอดแบบปกติ ข้อเสีย การทำคลอดด้วยวิธีนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูง และยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญน้อย โรงพยาบาลที่ให้บริการการคลอดบุตรในน้ำ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท เป็นโรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยที่มีบริการคลอดบุตรในน้ำมานานกว่า 10 ปี คือตั้งแต่ค.ศ. 1994 แนวโน้มในอนาคตของการคลอดบุตรในน้ำในไทย ปัจจุบันการคลอดบุตรในน้ำยังไม่เป็นที่นิยมและคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักการคลอดบุตรในน้ำ มีโรงพยาบาลไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่ใช้การคลอดบุตรในน้ำ ซึ่งทำให้การคลอดบุตรด้วยวิธีนี้ไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทย และการคลอดบุตรในน้ำต้องมีอุปกรณ์แพทย์และแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งทำให้การคลอดบุตรในน้ำมีค่าใช้จ่ายที่สูง และในประเทศไทยยังขาดแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการคลอดด้วยวิธีนี้อยู่มาก
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it.